เจอโจทย์แนวแบ่งของใช้เทคนิคนี้ ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบ alevel คณิต 1 ปี 67 เดี๋ยวมาดูกันว่าเทคนิคการทำข้อนี้ทำยังไง และข้อนี้มีความใกล้เคียงหรือเรียกว่าเหมือนก็ได้กับข้อสอบ PAT 1 ปี 52 ออกแนวนี้เป๊ะ เดี๋ยวมาลุยกัน คุณแม่มีโดนัทต่างกันอยู่ 6 ชิ้น แสดงว่าเป็นของต่างกัน แล้วก็ต้องการแบ่งคำนี้คือ keyword เลย ที่เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นการแบ่งของ เขาต้องการแบ่งให้ลูก 3 คนก็คือคนละ 2 ชิ้น 2 ชิ้น 2 ชิ้น แล้วก็ถามว่าจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่วิธี แต่ว่ามุมมองหรือการทำข้อนี้ไม่ใช่การแบ่งอย่างเดียว น้องจะต้องแบ่งโดนัทออกเป็น 3 กอง และเอาทั้ง 3 กองไปแจกให้ลูก 3 คน มันจะเป็นการแบ่งแล้วก็แจก ซึ่งเหมือน PAT 1ปี 52 เลย แบ่งแล้วแจก เดี๋ยวมาดูหลักการทำกัน ก่อนอื่นน้องจะต้องแบ่งโดนัท 6 ชิ้นเป็น 3 กองก่อน มีโดนัท 6 ชิ้น น้องแบ่งเป็น 3 กอง แล้วก็แต่ละกองจำนวนต้องเท่ากันอีก เพราะว่าเป้าหมายคือเขาต้องการให้ลูก 3 คน แล้วต้อง 3 คนได้ 2 2 2 หมดเลย ทันไหมน้องก็ต้องแบ่งกองที่ 1 2 ชิ้น กองที่ 2 2 ชิ้น กองที่ 3 2 ชิ้น ก็คือตอนนี้น้องแบ่งเป็น 3 กองแล้ว วิธีการแบ่งทั้งหมด เขาเรียกว่าสูตรการแบ่งนะ จะได้ให้น้องเอาไอ้เจ้า 6 เป็นตัวตั้ง 6 ก็คือจำนวนของทั้งหมดเป็นตัวตั้ง 6 แฟก แล้วก็หารด้วยจำนวนที่น้องแบ่ง น้องแบ่งเป็นเท่าไหร่บ้าง เป็น 2 2 2 น้องก็หารด้วย2 แฟก 2 แฟก 2 แฟก แต่ถ้าสมมตินะ น้องแบ่งเป็น 3 3 3 น้องก็ต้องหารด้วย3 แฟก 3 แฟก 3 แฟก ทันไหม หารด้วยจำนวนชิ้นที่น้องแบ่ง แล้วเอามาเติมแฟก แสดงว่าน้องแบ่ง 2 2 2 น้องก็ต้องหารด้วย2 แฟก 2 แฟก แล้วก็2 แฟก ไอ้นี่คือสูตรการแบ่ง ทันไหม แต่ทีนี้ยังไม่จบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้ไอ้นี่คือกองที่ 1 มี 2 ชิ้น กองที่ 2 มี 2 ชิ้น กองที่ 3 มี 2 ชิ้น ซึ่งมันซ้ำกัน 3 กองอะน้องก็ต้องหารมันด้วย3 แฟก เหมือนในเรื่องของซ้ำเลย อีกรอบหนึ่ง3 แฟกมาจากไหนนะพี่ มาจากกองละ 2 ชิ้น ซ้ำกัน 3 กอง กองละ 2 ชิ้น ซ้ำกัน 3 กอง เราก็ต้องหารด้วยจำนวนของซ้ำนี่แหละ มาใส่แฟก ทันไหม ตอนนี้สิ่งที่น้องได้เนี่ย น้องมีโดนัททั้งหมด 3 กอง ไอ้นี่คือกองที่ 1 ไอ้นี่กองที่2ไอ้นี่กองที่3แล้วงานยังไม่เสร็จ เพราะว่านอกจากการแบ่งแล้วเขาต้องการเอาไปแจกให้ลูกทั้ง3คนและคนละ2ชิ้น แสดงว่าโดนัทกองที่1มี2ชิ้นโดนัทกองที่2มี2ชิ้นโดนัทกองที่3มี2ชิ้นซึ่งเขาบอกว่าทุกคนได้คนละ2ชิ้นแสดงว่ากองที่1มันให้ใครก็ได้ใน3คนก็เลือกได้3แบบ แต่ว่าเวลาแจกไปแล้วมันให้ไปคนหนึ่งทันไหมแสดงว่ากองที่2ก็ต้องเหลือ2ก็ต้องเหลือเลือกได้2คนเพราะว่ามันให้ไปแล้วคนหนึ่งถูกไหมไอ้กองที่2มันเลือกได้2คนก็จริงแต่ว่าเวลาแจกมันจะแจกไปคนหนึ่งแสดงว่าไอ้กองสุดท้ายอ่ะก็ต้องเหลือได้คนเดียวก็ต้องใส่เลขหนึ่งแล้วก็เอาขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนมาคูณกันเพราะงานยังไม่เสร็จถูกไหมทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยน้องก็เป็นการคิดเลขว่ามันได้เท่าไหร่ก็ตอบได้เลยน้องรู้ไหมว่า3 2 1มันก็คือ3แฟกและ3แฟกกับ3แฟกตัดกันได้น้องจะเหลือแค่6แฟก6แฟกอ่ะมันเป็น720 6แฟกก็คือ6แฟกก็คือ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ถ้าคูณกันหมดจะได้720แล้วก็2แฟกมันก็คือ2คูณ1มันจะได้2ไอ้นี่ก็ได้2ไอ้นี่ก็ได้2คูณกัน3รอบได้8แล้วน้องก็เอา8 1 8 8 9 72ได้0ตอบ90วิธีเรียบร้อยข้อนี้ตอบทั้งหมด90วิธีสำหรับน้องม.5 ขึ้นม.6 ที่อยากจบคณิต A level ภายใน 2 เดือน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต A level เด็ก 69 ใครสนใจสมัครทักมาที่แอปสีเขียว Line ID มีตัว at sign ด้วยนะ mat_daf ที่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราสอบติดได้แน่นอน